หรือไม่ต้องเลยวันนี้ไม่มีอารมณ์
หมาไม่ใช่เรื่องนั้นก็เรื่องอาเอกนะสิ
ไม่ต้องพูดแล้วเงินตั้งหลายแสนไม่ใช่น้อยนะ
จริงที่ม้า
จริงอะจอยก็ต้องไปหาพ่อแม่เขาสิ
ก็ถูกมา
ถูกถูกแล้วก็ต้องเชื่ออัวถ้าลงทุนให้เอกก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ใช่ที่ลูก
ใช่ใช่ไม่ใช่อัวก็ไม่ให้อาเอกโตแล้วอยากช่วยก็ต้องไปจัดการเอาเอง
หยุด มันจะมากไปแล้วนะ อาเอกเนี่ยมันทำอันนี้ไม่ถูกต้องโตแล้วยังมาขอเงินพ่อแม่อีกและที่ม้าพูดมาทุกอย่างถูกต้องใช่ไหมม้า อืม อืม มาไม่ต้องเลยวันนี้ ป้าไม่มีอารมณ์